สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับมาพูดถึง ระยะใบนะครับใบเนี่ยจะแก่เร็วขึ้นนะครับเมื่อได้แสงแดดนะครับ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและก็ ใบทุกกิ่งทุกก้านเนี่ยนะครับโดนแดดนะครับอันนี้ผมมาถ่ายให้ช่วงเช้าเลยนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:50 น.นะครับ ก็เห็นได้ว่านะครับ ใบระยะ2ชุดที่2เนี่ยนะครับ ผมคำนวณเวลาแล้วนะครับคิดว่าใช้เวลาอีกประมาณสักประมาณ7วันนะครับใบชุดที่2เนี่ยจะแก่เข้มขึ้นนะครับแล้วก็ ต่อไปอีกประมาณ1สัปดาห์ก็ประมาณอีก15วันนะครับผมคิดว่าใบชุดที่3เนี่ยจะโผล่มานะครับอันนี้ ถ้ากรณีที่เขาได้ แสงแดด 100% นะครับ ก็หมายความว่าทั้งสัปดาห์นะครับอาจจะโดนแดดสัก5วันเต็มๆนะครับอันนี้ก็ สามารถที่จะทำให้ใบ ชุดที่3เนี่ยนะครับ แทงยอดมาเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็มันก็ไม่แน่นอนนะครับมันอยู่ที่แดดด้วยนะครับอันนี้ สังเกตต้นนะครับนี่ใบชุดที่2นะครับ อันนี้ก็โดนแมลงไป เล่นงานไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยพ่นยาไปแล้วนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยเพี้ยไก่แจ้นะครับ ก็ ไม่ค่อยจะ เยอะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ผมถ่ายสรีระให้ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเขาก็โดนแดด ถือว่าลักษณะแบบนี้นะครับก็ โดนแดดประมาณ 90% นะครับ อันนี้เห็นได้ว่ากิ่งยัง เริ่มที่จะ ทึบๆนะครับ อันนี้ดูง่ายๆนะครับเรามาดูช่วงที่เขามีแสงแดดนะครับ ว่าใบของเราเนี่ยโดนแดดเต็มๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวช่วยนะครับ ทำให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้น แล้วก็จะทำให้เราเร่งรอบได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็สามารถเร่งรอบ ให้เร็วขึ้นได้อีกนะครับด้วยการพ่น แมกนีเซียมนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรองเสริมเข้าไปเลยนะครับสะสมอาหารไปเลยนะครับแล้วก็ใช้แมกโดส 30% นะครับ ก็สามารถที่จะ เร่งรอบ ให้ใบแก่เร็วขึ้นนะครับแต่ต้องมีแสงแดดร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็ confirm ได้เลยนะครับเราสามารถทำรอบได้เร็วขึ้นแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ